กำลังเครื่องดีมากเลยลองไถก็ดีมากติดตั้งเครื่องหยอดปุ๋ยได้ทำงานได้รวดเร็วแรงและรวดเร็วมากที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยครับกำลังเครื่องสุดยอดจริงๆผมนายวันเกิดอินทิเสนเป็นเกษตรกรอยู่บ้านหนองไร่ตำบลหนองสังอำเภอแก้งคอยจังหวัดชัยภูมิมีประสบการณ์ในการปลูกอ้อยมากกว่า 30 ปีการไถดินต้องเตรียมดินต้องไถให้ลึกอ้อยจะงามผลผลิตเราจะดีที่สำคัญต้องมีเครื่องมือที่ดี เมื่อก่อนผมใช้รถเก่าในการช่วยงานผมมันมีปัญหาจุกจิกมากมายเสียบ่อยผมเลยไปหารถใหม่เลยศึกษาหาข้อมูลไปชอบรถแทรกเตอร์แชมป์ผมดูจาก YouTube คนใช้งานกันเยอะ ประทับใจเข้าใจง่ายบริการดีและศูนย์ก็มีใกล้บ้านโชว์รูมชุมแพก็เลยให้ผมตัดสินใจซื้อเลยตอนนี้เอามาใช้งานแล้วกำลังเครื่องดีมากเลยลองไถก็ดีมากตัดรากอ้อยก็ดีมากไถได้ลึกมากเลยติดตั้งเครื่องหยอดปุ๋ยได้ทำงานได้รวดเร็วแรงและรวดเร็วมากที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยครับกำลังเครื่องสุดยอดจริงๆระบบคันเกียร์อยู่ด้านข้างยิ่งทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกกับการใช้งานครับระบบเกียร์ก็เข้าง่ายมากเลยผมตัดสินใจซื้อจอง1วันทำสัญญา1วันวันรุ่งขึ้นส่งรถเลยครับ เกษตรกรผู้ใดอยากดูรถก็มาดูที่บ้านผมได้หรือที่ไปดูที่ชุมแพก็ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปรับประกันครับไม่ผิดหวังแน่นอนแทรกเตอร์แชมป์รุ่นใหม่แรงดีประหยัดจริงครับ
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ